นี่คือต่อจากคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วคือยัดไส้อาร์กอน พาร์ทอาร์กอน นี่คือพาร์ทไฟฟ้าครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมช่องทองพูนชาแนลครับผม ท่าทางพาร์ทจากอาจารย์ใหญ่เหมือนเดิมครับ อาจารย์ใหญ่จาก
ผอไง
ประเทศอิสราเอล
ไปที่
จะไปอิสราเอล นะครับ
อ๋อ
พาร์ทไฟฟ้าอยู่ครับผม
ข้างบนก็เพิ่มไฟหน่อยเนาะ
พาร์ทไฟฟ้า
เพิ่มไฟขึ้นไปสัก10ข้างล่างเรา90ข้างบนก็ต้อง
อาจารย์บอกลูกศิษย์ครับเป็นแนวทาง
ประมาณนั้นแหละ
พาร์ทไฟฟ้าอยู่ครับ ไส้ก็สวยครับ
งอลงมาอีก งอลวดให้เข้า ประคองลวดที่อย่าไปประคองมือที่ ลวดไม่นิ่งนะประคองลวดดี
พยายามใส่มือเดียวมันดีที่สุด
ขนาดสองมือมันยังสั่นอยู่เลย มือเดียวก็ตายแล้ว
พยายามใส่มือเดียวแต่มันสิหยามเนี่ย มันสิหยามเนาะ
นี่คือพาร์ท กำลังใจล้นหลามครับ มีแต่กำลังใจ กำลังใจเพื่อนๆมาให้กำลังใจน้องเขาครับ ระดับอาจารย์อาจารย์ทั้งนั้นมาให้กำลังใจ
มือเดียวอ่ะ
ทดสอบฝีมือครับ โอ้นี่ ไอ้หนุ่มน้อยทำอะไรไม่รู้ครับนี่ เชื่อมบอส เชื่อมบอส เชื่อมมัน ช็อกโกแลตช็อกโกแลต ดูครับผม ลีลาท่าทาง เหลือกิน บรรยากาศ ทางโน้นก็กำลังสอนน้องๆครับ
ต้องโรยเลย
ตรงพาดเนี่ยสำคัญ
ครับผม
มันจะเป็นรู
กำลัง
เป็นลูกปักเป็นนา
ดึงกลับไปหน่อยก็ได้
บอกวิธีบอกแนวทางให้น้องเขาครับ
จับด้วย
ดึงกลับแล้วก็ออกมาเลย
แต่มากครับแต่มา
บอกแนวทางครับ
หมุนลงมาดึงกลับ แต่ว่า
เอาไปเอาครับ
เดี๋ยวมัน น้อยมัน นี่เลยพยายามไป
นี่พาร์ทไฟฟ้าครับ
เป็นแบบลักษณะการเอาหลากลงมามา จิ้มจากประมาณจาก2 เซนอ่ะ หลากมาเลยปั๊บ เกียร์ข้างล่างให้ดีอ่ะเกียร์ข้างล่างให้ดีเป็นหลุมยังไงหลากมาปุ๊บหมุนปุ๊บไปเลย ไปเลย มันเป็นหลุมยังไงอ่ะหลุมยังไงปุ๊บเลยอ่ะ
อาจารย์ไปในนั้นไม่ได้แล้วนะผมไปท้องหก
แต่น้อง
<laughs> หลายคนแล้ว
เฮ้ยจับรถหาอาจารย์ไปในน้ำมา อาจารย์ไปขอกล้องแล้วนะ
โอ้เอาจังเลยจี
จะมาเยอะ
อ๋อสัก6 นาทีนะ อาจารย์อาจจะ6 นาที
ผ่านตรงนี้เลย ล้มเนี่ย เนี่ยว่า เกินไหม เกิน
พี่ถึงบอกอันนี้มันสะดุด
นี่คือ
ไม่ต้อง
การแนะนำจากระดับอาจารย์ครับ
อย่าให้มันหล่นในหล่นลงไปอ่ะ
สอนน้องๆอาร์ต
เปอร์
พยายามอย่าให้หล่นเปิด
ไฟฟ้า
เอามันอยู่ร่องนี้ตลอดเลย
การอธิบาย
นะมันเหลืออยู่ประมาณครึ่งมิลน่ะ เหลืออยู่ประมาณครึ่งมิล
บอกแนวทางครับ
เออ
สำหรับคนที่อยากจะเป็น
เนี่ยมันเกินนั่น
แนะนำกันได้ครับ
เวลาเขาลาดหนาปุ๊บเนี่ยมัน
นี่ก็อาจารย์นี่ก็อาจารย์ครับ
เต็ม อะไรละ
คือมันเกลือเต็ม เออมันจะยากแต่ตอนหลัง
เข้าใจอยู่ตอนเขาลาดนาไงมันคือมันบ่ได้ไง
ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเวลาจะไม่ทัน
เออร้อนไหมร้อนก็หาอะไรไปลอง
ไม่ร้อนไม่ร้อน
เออ ลองไว้เออ
อาร์ตไฟฟ้าอีกฝั่งหนึ่งครับ
ถ้าเล่นเมื่อใดเมื่อเดียวได้เนี่ยดีสุด
เอาเลยครับ
สองมือมันยังสั่น ไปเอามือเดียวก็ตายแล้ว
มาเลย
พยายามให้มือเดียวดีสุดเพราะว่ามันจะนิ่งตลอดแนวเขียวสั่ง ถ้าใส่สองมือเนี่ยมันจะ ดึงเข้าไปหากัน
ขึ้นอีกข้างหนึ่งครับไฟฟ้า
ดึงเข้าไปหามือตลอด
ข้างนี้พาดเสร็จแล้วครับผม นี่ฝั่งนี้พาดเสร็จแล้ว กำลังขึ้นอีกฝั่ง
โอ้ไป
ก็
เออ
นี่ครับกำลังเป็นแนวทางกำลังเข้าที่เข้ามือ
ต้องนิ่งไงน้องนิ่งอย่างนี้แหละ
กำลังมือกำลังนิ่ง สักเป๊กไหมจะได้นิ่งกว่านี้
ต่อครับต่อพยายามตั้งมันได้
นิ่งอะไรเป๊ก เป๊กนึง ไปไหนตาสมศักดิ์อ่ะ
<laughs>
เดินเป็นเป็ดอยู่นะ
นี่นะครับ เป็นแนวทางของน้องๆ
อ๋อ เออ
อีกหนึ่งเส้นน่าจะถึง
จำไป
ขึ้นเลยครับขึ้นให้มันจบ
เวลาจะไม่พอ
เวลาเราจะไม่ทัน
ไม่ได้หลายอยู่
ราดหน้าได้ราดหน้า
เรียกว่ามัน จะพาด แล้วก็ พาดหนาเลย
นี่ครับ
เอาเลย
ลงมาจาน
ขึ้นเลย นั่นละ
คอตะมองละคอตะมองไอ้ร้อยตัว
ร้อยที่เราก็ต่อลวดไป เออนั่นละขยับถุงมือขึ้นมาหน่อย เออ นั่นละ ไปต่อให้เป็นเส้น
หักอีกรวบเจียมหักหักไปเลย นั่นแหละ มันจะได้เพราะว่าประคองให้เดียว
เป็นเทคนิคครับ จับลวดเลยหักลวดลงมาหน่อย
แล้วเอา 45 ก็ได้แล้ว45บรรลัยนี่
จะได้ขึ้นทีเดียว
มันจะได้โค้งให้เดียวไปหอดถึง
ค่อยๆลากลงมาต่อเข้าไปแล้วก็เดินไปเลย
มีในอีกว่ามันเหยียบยังไปในนี่
เฮ้ยหาเรื่องเวอร์ว่ะ ยี่
มีท้ายว่าไหนคลิปน่ะได้ท้ายว่าไหน
สัญญาณคลื่นรบกวน <laughs> อันนี้ครับเป็นแนวทางไฟฟ้า
เอาเลยเฮ็ดยังไงก็ได้มันถนัดเจ้าของอ่ะนะ
พาร์ทไฟฟ้าครับผม
ยังไงก็ได้มันถนัดเจ้าของ พยายามสอบ อะตามมันไปเรื่อยๆ
ปลั๊กมันเป็นยังไง ถ้ามันจะติดเราก็ดึงหัวออกมาหน่อยเนาะ มันจะเพิ่มไฟ ดึงหัวออกมาหน่อย
นี่บ่3 ทุ่มนะนี่บ่3 ทุ่ม
สองสอง
เด็กนายมันทำอะไรก็ได้ดิตัวนี้นะ
อันนี้มันเป็นเด็กเซ็นนี่นะ นี่เด็กบริษัทไอ้มันเป็นเด็กเซ็น ไปเรื่อยๆ ได้โอ้ได้ดักเขาตลอด
เอา ทิ้งไปเลย
ครับเหลืออีกเส้นหนึ่งครับผม
เพิ่มไฟเลย
ก็จะจบ พาร์ท
ตามเส้นนะก็ดี
ไฟฟ้า เหลืออยู่เส้น
ปุดหน่อย
โอเค
ไรปุดแค่นี้มันยังพอโอเคอ่ยู่
นี เหลืออีกเส้นหนึ่งก็จบกันครับ
แค่นี้เขายังให้อภัยอยู่
พาร์ท
ตัวเดินซ่าไปหน่อยนึง เดินซ่าไปหน่อยนึง
หมุนตัวไปนี่ตัวเข้ามาเข้ามาเอาให้มันถึง
ซ่าไปนิดนึง บอกไม่ได้จะบอกเลย
ไม่ถนัด
เอาทิมเลยทิมเลยทิมเลยเอาตัวไม้ตัวไม้
ทิ้งมาเลย หักทิ้งไปเลย
จะไปเอา มันก็เป็นฟองเลยล่ะ